สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับซึ่งเป็นอีกช่องหนึ่งที่แยกมาจากช่อง เอ็มซ่า ปกติ ซึ่งพูดในเรื่องของโทรศัพท์ iPhone นะครับแต่ว่าช่องนี้จะพูดถึง Android นะครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงโทรศัพท์ Android ในรุ่น Huawei นะครับซึ่งเป็น Huawei Y5 Prime ปี 2018 ก็คือเป็นรุ่นของปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่ามีความน่าสนใจยังไงนะครับก็คือจะมีความน่าสนใจในเรื่องของราคานะครับจะเหมาะสำหรับหลายท่านนะครับที่อยากจะหาสมาร์ทโฟนที่ราคาไม่เกิน 2,000 มาใช้นะครับซึ่ง Huawei Y5 Prime 2018 ตัวนี้นะครับราคาเครื่องเปล่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,990 บาทนะครับแต่ว่าถ้าท่านซื้อโปรนี้นะครับก็คือซื้อได้เพียงแค่ 490 บาทนะครับใช่ครับ 490 บาท แต่ว่าจะมีค่าอย่างอื่นไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังในคลิปนี้เลยนะครับก่อนอื่นฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรานะครับทั้ง 2 ช่องเลยนะครับทั้งช่องนี้คือ เอ็มซ่า Channel Android แล้วก็ช่อง เอ็มซ่า Channel ซึ่งเป็นเรื่องของ iPhone นะครับก่อนที่เราจะไปดูในรายละเอียดของ Huawei Y5 Prime นะครับผมขอพูดถึงสเปคของเขานะครับ Huawei Y5 Prime รุ่นนี้นะครับผมได้ไปซื้อมาให้กับคุณแม่ได้ใช้นะครับซึ่งจะมีราคาที่ค่อนข้างโอเคนะครับราคาไม่แพงแล้วถ้าเราใช้ซิม True Move H อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะลดราคาให้เรานะครับเหลือเพียงแค่ 490 บาทนะครับสเปคของเขาจะดียังไงนะครับเรามาดูกันนะครับก็คือหน้าจอของเขานะครับมีขนาดถึง 5.45 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอแบบ HD นะครับคือ 1440 x 720 กล้องหลังของเขามีความละเอียดถึง 13 ล้านพิกเซลนะครับมี auto focus มาให้นะครับส่วนกล้องหน้านั้นมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับแรม2 จิกนะครับหน่วยความจำภายใน 16 จิกนะครับสามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง 256 จิกนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ได้ถึง 2 ซิมนะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อึดพอสมควรนะครับก็คือ 3,000 กับ 20 มิลลิแอมนะครับ Huawei Y5 Prime ปี 2018 รุ่นนี้นะครับเขายังสามารถปลดล็อกหน้าจอด้วยใบหน้านะครับก็คือการสแกนใบหน้าได้นะครับแล้วหน้าจอของเขานะครับก็จะมีมุมกว้างนะครับเป็นหน้าจอแบบ Huawei Full View Display HD Plus นะครับโอเคนี่เป็นในส่วนของสเปคแบบคร่าวๆอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับตอนนี้เราจะมาคุยกันถึงรายละเอียดของโปรกันบ้างนะครับโปรตัวนี้เป็นโปรของค่าย True Move H นะครับก็คือ Huawei Y5 Prime ปี 2018 เนี่ยรุ่นรองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H นะครับก็คือใส่ได้เฉพาะซิม True Move H จะมีราคาปกติอยู่ที่ 3,990 นะครับแต่ถ้าท่านไปซื้อวันนี้นะครับทั้งเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าประจำหรือว่าเปลี่ยนเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับก็สามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 490 บาทนะครับแล้วรายละเอียดโปรมีอย่างไรบ้างนะครับก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ 499 599 แล้วก็ 699 บาทต่อเดือนนะครับซึ่งทุกโปรนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับซึ่งจะสามารถซื้อราคาเพียงแค่ 490 บาททั้ง 3 โปรแล้วก็มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตล่วงหน้าอีกเพียงแค่ 1,000 บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็คือ 1,490 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับ Huawei Y5 prime ปี 2018 ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับหลายท่านที่อยากจะซื้อสมาร์ทโฟนสักรุ่นมาใช้แต่มีงบประมาณที่จำกัดนะครับก็คือไม่เกิน 2,000 บาท ราคาตัวนี้ตอบโจทย์ให้ท่านแน่นอนนะครับเพราะว่าท่านจะจ่ายเพียงในวันที่ท่านซื้อเครื่องเพียงแค่ 1,490 บาทนะครับก็คือไม่ถึง 1,500 บาทด้วยซ้ำนะครับโอเคนะครับนี่เป็นมือถือรุ่นที่มีราคาที่ย่อมเยาสเปคก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าผมได้ซื้อมาแล้วก็ลองใช้แล้วนะครับก็โอเคนะครับฝากทุกท่านนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราไว้นะครับท่านจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์ Android ในด้านของโปรโมชั่นหรือว่าราคาของแต่ละรุ่นนะครับเราจะมีการมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำนะครับสำหรับช่อง เอ็มซ่า Channel Android นะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะดู iPhone ก็ไปดูที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ซึ่งพูดในเรื่องของ iPhone เหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือคำพูดไหนทำให้ท่านไม่พอใจต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ